ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ อ๋อวันนี้เรามาที่โรงเรียนนะคะ บ้านห้วยน้ำเที่ยง โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผอ.
สวัสดีค่ะท่านผอ.สวัสดีค่ะ
พอดีมัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝนโปรยพอดีเลยค่ะท่านผอ.คะ ค่ะ วันนี้เรามาส่งมอบนะคะ นะ อุปกรณ์นะคะ กีฬานะ ฟุตบอล วอลเลย์บอลนี่อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะ
อันนี้ลงมาแล้วเหรอ
จ้า ท่านผอ.บอกว่าให้เข้าไปด้านใน ไป
ทำไมมี8 ลูก
ทำไมมี8 ลูกอ่ะ โน่นเก้าดิ
ไหน
อันเก้ากับคนนั้น เก้าของไหน
ค่ะ เข้าไปข้างใน เข้าไปข้างในไป นะวันนี้มามอบให้กับทางโรงเรียน นะบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะคะ อ่ะชิด โอ้ยอาชิดเจ้ากระไรหรอ โอ้ย เป็นอุปกรณ์นะกีฬา นะแล้วก็มีฟุตบอลนะคะ ตะข่ายนิด
ลูกบอลกี่ลูกอ่ะ
ลูกบอล วันนี้เราจะมามอบให้กับทางโรงเรียนบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะคะวันนี้
อันนี้ลูกฟุตบอล ลูกบอลลูกบอลลูกบอล
ลุงป้าก็มานะคะ
ลูกตะกร้อสี่ลูก
ครบแล้วครบแล้ว
วอลเลย์บอล10
10ครบแล้วบอก
ไม่ครบอาชิตเจ้านับยังไงมี9 ลูกเองอาชิต
9
2 4 6 8 10ครบ เอ๊ะทำไมเดี๋ยวนับ10
วอลเลย์บอล10นะครับ
เรากางเน็ต
10
เด็ก
ตอบไปหรอกคนกันนึกว่าไทย
น่าจะมีโต๊ะมาวางสักหน่อยไหม
บางครับเดี๋ยว
จะดูเด็กตบไหมล่ะ สนามเขาโน่นไหนเห็นไหม
อ่ะเหรอ ก็ดีนะเพราะว่าเมื่อวานเขาสักหน่อยมีซ้อม
ให้นักกีฬาลง
ก็จะให้นักเรียนนะคะไป test ในการตบนะ ว่าเด้งไหม
ยูทูบสว
ชิดให้ YouTube สวไปเล่นใช่ไหม
เราจะเก็บลูกไม่ทัน แต่ห้วยน้ำเที่ยงเขาเก่งแต่ก็รู้สึกว่า
อันนั้นเราเห็นส่วนหนึ่งครับเขาอาจจะบอลเล่บอลอะไรได้เรายังไม่ได้จับแข่ง
เหรอ
ส่วนที่เราเห็นวันนั้นที่ห้วยน้ำเที่ยง
เดี๋ยวเราจะกระโดด
โต๊ะตรงนี้ก็ได้
นะพี่ใครไม่นาน
ยก วางได้
โอ้ยเปิดมาสามสี่อย่าง
ครับแล้วไปวาง
ตรงนี้นะ
เอาลุงซอยเด็กหน่อยยกให้ไหมลุง โอ้เจ้าก็เลย
โอ้ยกนิ้วเดียวโอ้โห
น้องบอกว่าเดี๋ยวจะถืออ้อมไป
โอ้โหดูลุงนะยกนิ้วเดียวฮะยกได้ฮะ เราย้ายนะเราย้าย
นี่เลย
อ่ะเราย้ายไปตั้ง
ไม่อยากให้มันกิ้งนะสำคัญ
สี่มีกี่คน
สำคัญต้องเอาเม็ดไปข้างๆ
อ่ะ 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 ตั้งตั้งตั้ง
เดี๋ยวเป็นสมุดก่อนข่าวกรุงเทพไร
เห็นแต่ลูกเตะตะกร้อวันนี้ต้องตีวอลเล่พร้อมเลยครับ
วันจริงๆวันเกิดลุงก็จะมีการแบบแข่งกีฬาบ้าง
เห็นเตะ
โอ้ย
ลูกเกิด
โอ้ยโดนอะปุเต็มเต็มเลยงานนี้ อ๋อพอลูกกัน
ไอชิดเอาไปหมดนะเจ้า
ปสาม ปสาม ป3 ป4เอา3 ป4ก็พอแล้ว เดี๋ยวนั่งก่อน อนุบาลกำลังมา
เอาต้องมีก็เดี๋ยวเอาตัวนี้มีพอ
เป็น
ก็จะมีลูกตะกร้อนะคะวอลเลย์บอลนะคะ แล้วก็ฟุตบอลนะคะที่จะมามอบให้กับทาง
เรียนอยู่นี่ของดงป่าแดงด้วย ก็เปลี่ยนชื่อโรงเรียนเรียบร้อย แต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนป้ายแค่นั้นเองครับ
ที่นี่จะเปลี่ยน
ครับเป็นโรงเรียนบ้านห้วยน้ำเที่ยงดงป่าแดงเป็น
อ๋อ
หมู่บ้านครับ
จะเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนบ้านห้วยน้ำเที่ยงดงป่าแดง
คือตอนนี้เปลี่ยนชื่อใหม่ไปแล้ว
เปลี่ยนแล้วครับได้รับอนุญาตเรียบร้อยครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนป้ายครับ
ค่ะ
ห้วยน้ำเที่ยงดงป่าแดง
ก็คือมีสองบ้านที่มาเรียนร่วมกันใช่ไหม
ครับครับ ก็พอดีตอนที่เขาป้าแตนมาตอนเราทำกฐินน่ะ ก็ได้รับ งบส่วนหนึ่งของชุมชนก็แบ่งมาให้ที่เราซื้อรถนะครับ นี่แล้วก็หลังจากนั้นก็ ช่วงปีใหม่ผมก็ทำผ้าป่านะครับทำผ้าป่าซื้อรถโรงเรียนก็ได้นะครับ
รถของนักเรียน
โอ้
บริการชุมชนด้วยครับ
โอ้นั่นไงรถโรงเรียนนู่น
ชุมชนที่ไปว่าที่ไปฟ้อนไปอะไรก็
นะคะนู่น
คันนี้แหละครับบริการ
นู่นนะคะรถโรงเรียนนู่นเลยนะคะนู่น
<laughs>
โอ้ดีมากเลยค่ะ
ครับก็เวลาไปรำไปอะไรให้ชุมชนก็เพื่อนก็เติมน้ำมันแล้วก็ขับรถไปใช้ร่วมกันครับ
ค่ะ เอ้าโอ้เด็กนักเรียนมาเด็กน่ารักเชียว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้เด็กนักเรียน น่าจะเป็นเด็กนักเรียนอนุบาลหรือเปล่าเนี่ย เออ
น่ารักนะครับจูงมือกัน
คิดถึงสมัยเด็กๆเนาะ ที่เรายังเป็นนักเรียนอยู่นะคะ
ผู้ใหญ่เราจูงมือกันหน่อยนี้
อ่า
ไปเป็นรั้วเลยนะคะ
เออ อืม
ป้า ป้ามาด้วยกันหน่อยนี้
โอ้ Good morning โอ้ย อ่า ขอภาษาสุรินทร์หน่อยจ้ะ
ไม่ได้นะน่าจะไม่ได้เนอะภาษาสุรินทร์
ขอภาษาสุรินทร์หน่อยจุงกะ
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง พร้อมจะสวัสดีหรือยัง
สวัสดีแล้วค่ะ
สมัยก่อนเราก็ตัวเท่านี้แหละ
อืม อ่ะ
เป็นสวยแล้ว
ไปซื้อไหน
เพิ่งประชุมเมื่อวาน เพิ่งประชุมเมื่อวานเนี่ย มาแล้วมือนี่เร็วเร็วทันใจ
เขาแจ้ง
ครับ
คือก็คืน
ครับผมประชุมคณะครูเมื่อวานนี้ครับ
โน้นไปแล้วครับ อะไรมาไม่เยอะ
ท่านผอ.ก็สุดปลื้มใจนะค่ะ
เห็นโต๊ะไหม
ก็เรียกว่าเพิ่งประชุมกันนะแล้วก็
ได้ครับ
ก็ได้ ของนะคะไวมากเลยนะ
ประสานงานปุ๊บได้ปั๊บเลย
ประสานงานปุ๊บได้ปั๊บเลยนะ
นี่คนประสานงานคุณครูนี่ประสานงานพูดเก่งคนนี้เป็นพิธีกร้จำได้ไหมมา
โอ
พิธีกรของ
กฐินที่เป็นพิธีกร
อ๋อ
สวัสดีทุกท่านนะคะ
งาน ลอยกระทงใช่ไหม
จำได้ค่ะจำได้นะคะ
พิธีกรงานลอยกระทงครับ
จะส่งมา
เชื่อ
คุณครูอะไรแนะนำตัวหน่อยก็ได้นะครับตามตัวเขากล้องหน่อย
โอเคค่ะ สวัสดีทุกคนอีกครั้งค่ะ ชื่อคุณครูมิแรนด้าค่ะ
มิแรนดาใช่คุณครู
คุณครูที่นี่ค่ะ ก็ ประสานขอความอนุเคราะห์จากผ่านคุณลุงอนุวัฒน์ค่ะ ถึงลุงพลป้าแตนแล้วก็ FC ทุกท่านค่ะ อยากจะได้อุปกรณ์กีฬา เพราะว่านักเรียนที่นี่ จริงๆก็อุปกรณ์กีฬามีอยู่แต่ไม่เพียงพอ เพราะว่าความสนใจของนักเรียนค่อนข้างเยอะ เดิมทีน่ะมีแค่ 4-5 คนที่มาเล่น ทีนี้เห็นเพื่อนทำได้ ก็มาเยอะๆเยอะๆมันก็เลย อุปกรณ์ไม่เพียงพอ
เด็กๆเยอะเยอะเยอะสอง
ค่ะก็ เพราะฉะนั้นนะคะจึงขอความอนุเคราะห์ผ่านคุณลุงอนุวัฒน์ไปนะคะก็อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันก็เลยได้ขอความอนุเคราะห์ท่านให้ บอกว่านำเรียนลุงพลกับป้าแตนให้หน่อยว่าถ้าจะขอความ ค่ะบ้านใกล้กันซอยเดียวกัน เดิมก็เคยอยู่บ้านหลังนั้นค่ะเคยไปเช่าอยู่ที่บ้านหลังนั้นบ้านหลังเดียวกันค่ะทีนี้ก็คิดว่าเป็นเพื่อนบ้านกันอยู่ด้วยกันชุมชนเดียวกันก็เลย
เพิ่งรู้เมื่อวานแหละครับว่าอยู่ ไม่ไกลกัน
อยู่ไม่ไกลกัน <laughs> หนูอยู่ปากซอย <laughs> คุณลุงอยู่ท้ายซอยค่ะก็จึงก็ลองขอดูค่ะว่าจะพอ ช่วยเหลือได้ไหมค่ะเพราะว่าเห็นเด็กเขามีความสนใจเราก็พยายามหาโรงเรียนก็ support สนับสนุนแต่ความสนใจของเด็กมีค่อนข้างเยอะเห็นเด็กเขามาซ้อมทุกวันซ้อมค่ำหนูเข้าข้างค่ะคุณครูค่ะหนูชอบพอเด็กทำได้แล้วทีนี้มันก็มีนักเรียนหลายๆคนเขาก็เห็นเพื่อนทำได้อะไรก็ได้ก็โอ๊ยมาอยากเล่นหนูอยากเล่นด้วยหนูอยากเล่นด้วยทีนี้ความต้องการมันเยอะค่ะก็เลยไม่เพียงพอก็จึงได้ขอความอนุเคราะห์ไปค่ะ
ส่วนมากมันมีแต่ฝนครับ ฝนดีครับ
เดี๋ยวจะ ค่ะอยากจะให้ ลุงพลได้พูดคุยพบปะกับนักเรียนสักหน่อย
ได้โอเคเดี๋ยวเผื่อคณะครูด้วยไหม
เอ๊ะเราบังมันเปล่าเราบังเด็กๆข้างหลังหรือเปล่า
เชิญคณะครูครับ
เออเราต้องถอยอย่างนี้ไหม
ร่วมถ่ายภาพแป๊บหนึ่งครับ
เราต้องถอยออกห่างไหมทุกคนพี่ลม
ก็ต้อง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับลุงพลป้าแตนและก็พร้อมกับทีมงานนะครับ FC วันนี้ผู้ใหญ่ใจดี ทุกท่านนะครับเด็กๆดีใจที่ตั้งแต่ได้ยินข่าวนะครับเมื่อวานนี้หลังจากที่ประชุมเสร็จนะครับว่าจะได้รับมอบอุปกรณ์กีฬาพอดีเข้ากับกีฬาเขตปีนี้พอดีครับมีการจัดการแข่งขันในวันที่ 12 13 แล้วก็ 14 ถึง 19 เดือนกรกฎาคมนะครับแต่ โรงเรียนบ้านหนองปลาหมัดอยู่โซนของภูสถานเป็นเจ้าภาพปีนี้ครับผมแล้วก็ วันนี้นะครับอุปกรณ์กีฬาเด็กๆเห็นไหมครับ มีอะไรบ้างเอ่ยใครอยากเล่น ใครอยากได้ก่อนใครอยากได้ยกมือ ปรบมือดังๆหน่อย ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ห้าครั้ง เยี่ยมมากครับหรือคือวันนี้แล้วก็ป้าแตนแล้วก็ทีมงานได้มามอบอุปกรณ์กีฬานะครับ รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่โรงเรียนเล็กๆของเรานะครับมีบุคลากรทั้งหมด10คนนักเรียนตอนนี้ลดลงเหลืออยู่100คนนะครับปกติประมาณ105 110แล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆเนื่องจากบุคลากรแล้วก็เด็กๆอัตราการเกิดน้อยนะครับก็ลดลงเรื่อยๆแล้วก็มีย้ายเข้าย้ายออกก็อยู่ประมาณ100เศษๆนะครับวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณและขอให้ ลุงพลนะครับได้กล่าวอะไรกับเด็กๆนะครับเป็น กำลังใจให้เด็กๆครับขอบคุณครับ
ครับก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ ท่านผอ.และก็คณะครูทุกท่านนะครับ แล้วก็เด็กๆนักเรียนทุกคน ครับ ตอนนี้ลุงพลป้าแตนก็ได้นำ อุปกรณ์กีฬานะครับมีวอลเลย์บอลมีฟุตบอลและก็ตะกร้อ มาให้เด็กๆได้ฝึกทักษะขั้นพื้นฐานในการที่จะ เป็นอนาคตของชาติต่อไป นะ ก็ให้เด็กๆหมั่นฝึกซ้อมบ่อยๆนะคุณครูก็จะดูทักษะของเด็กๆแต่ละคนว่าใครมีแวว ที่พอจะเข้าไประดับตำบลระดับอำเภอระดับจังหวัดและก็ระดับประเทศ นะครับอยากให้เด็กๆสนใจงานกีฬาไปด้วยนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็อย่าลืมเรื่องการเรียนการสอนที่คุณครูได้หมั่นเพียรสอนให้นักเรียนทุกคนได้เป็น คนที่อ่านออกเขียนได้นะสำคัญที่สุดอยู่ตรงนั้นนะครับส่วนงานกีฬาก็เป็นงานที่สร้างเสริมด้านพลานามัยนะครับสุขภาพร่างกายที่ทุกคนควรจะมีนะครับ วันนี้ลุงพลป้าแตนก็ได้ มีผู้ใหญ่ใจดี มีใครบ้างพี่นวัด คุณแม่ทองน้อยมีชัยโยใช่ไหมคุณแม่ทองน้อยมีชัยโยนะครับสายบุญพิษณุโลกเป็น ผู้ที่สนับสนุนนักฟุตบอล5ลูกนะครับแล้วก็ อีกลูกตะกร้อเป็นของใครพี่ อ๋อแม่ทองน้อยด้วยนะครับชุดตะกร้อ ส่วนวอลเลย์บอลเป็นของ ทีมงานนะครับของลุงพลป้าแตนแล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกคน นะที่ช่วยกัน นะครับคนเล็กคนละร้อยช่วยกันอย่างที่ เราได้ ทำมาเรื่อยๆนะครับ วันก่อนแล้วก็ไปมอบขนมให้กับทางบ้านสารสีแต่ไม่ได้มาที่นี่นะอาจารย์ นะครับก็ต้องไว้โอกาสหน้านะเราจะได้นำขนมอร่อยๆมาให้กับเด็กๆได้ทานกันนะครับ วันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผอ.และก็คณะครูนะครับที่ได้ให้โอกาสนะพวกเราได้มามอบสิ่งดีๆให้กับทางโรงเรียนบ้าน ห้วยน้ำเที่ยงนะครับก็เป็นหมู่บ้านใกล้เคียงที่ มีความสนิทสนมอยู่ใกล้กันกับวังปู่ปาริจิตนาคราชนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอนาคต นะครับข้างหน้าเราจะได้มอบสิ่งดีๆแบบนี้ให้กับเด็กๆนักเรียนทุกคนนะครับขอบพระคุณครับ
ไปคุณลุงพูดไปแล้วเนี่ยมันก็มี ส่วนหนึ่งอยู่นะแต่อีกส่วนหนึ่งนะคะเท่าที่ป้าเรียนมานะเพื่อนๆบางทีเรียนหนังสือไม่เก่ง เรียนหนังสือไม่เก่งแต่ว่าเล่นกีฬาเก่ง เล่นกีฬาเก่งจะเป็นกีฬาอะไรก็ตามมันจะมีถ้าเราเรียนสูงขึ้นไปเนี่ยมันจะมีโควต้าเกี่ยวกับ นักกีฬาที่จะเข้าเรียนในมหาลัยต่อไปก็ มันเป็นแนวทางอย่างหนึ่งนะสำหรับบางคนที่รักเรื่องกีฬาจริงๆ นะแต่อาจจะเรียนไม่ค่อยดีแต่ว่าชอบกีฬา มันก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ ตามความถนัดเนาะที่จะทำให้น้องๆเนี่ยได้มองเห็นโอกาสตัวเอง ในอีกด้านหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ทำให้ก็มีเวลาให้กับสิ่งที่ไม่ค่อยดีน้อยลงไปหน่อยอะไรประมาณนี้ก็เราอยากสนับสนุนสิ่งดีๆแบบนี้ให้กับทางโรงเรียนได้ปูพื้นฐานให้กับน้องๆต่อไป ที่เราอยากจะ สื่อให้หลายๆคนได้เห็นว่า การปูรากฐานที่ดีเนี่ยเราต้องปูแต่ครอบครัว ตั้งแต่เด็ก ไปจนถึงผู้ใหญ่เลย ก็ วันนี้เราก็เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆนะคะ ที่อาจจะ ไม่มากแต่อยากร่วมในการสร้างพื้นฐานที่ดีให้กับน้องๆหนูๆของ ชุมชนที่อยู่ใกล้เคียง วันนี้ก็เป็นโอกาสดีก็ ขอบคุณแม่ๆ FC ด้วยแล้วก็ขอบคุณยูทูบเบอร์ขอบคุณทุกคนที่ไม่จะทำกิจกรรมอะไรดีๆเนี่ยก็มักจะให้ความอนุเคราะห์แล้วก็ร่วมมือตลอด วันนี้ก็เหมือนกันขอบคุณมากค่ะ
ครับก็ต้องนะครับ ขอบคุณท่านผอ.นะครับ ขอกล่าวคำสวัสดีนะครับท่านคณะครูอาจารย์และก็นักเรียนนะครับขอบคุณแม่แม่ FC ที่ให้การสนับสนุน นะครับขอเกริ่นนิดนึงนะครับบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะครับเราเริ่มต้นทำกีฬานะครับก็มีเด็กห้วยน้ำเที่ยงนี่แหละเป็นพลังคนหนึ่ง ชื่อน้องตะกร้อนะครับเป็นสิ่งเด็กสิ่งวันนี้ที่จะขาดไม่ได้ก็คือนึกถึงตะกร้อนะครับนอกจากวอลเลย์บอลนะครับต้องขอบคุณคุณครูครูด้านะครับ ที่ไปประสานเนาะในวันนั้นนะครับ ก็รับปากครูเลยว่าเดี๋ยวเราจัดให้นะครับแล้วผมก็ไปปรึกษาลุงป้านะครับว่า ความต้องการของเด็กๆที่นี่นะครับคือวอลเลย์บอลนะครับแล้วเราก็จะนำเพิ่มเติมมาคือฟุตบอล เพราะว่าด้วยทางความพร้อมบ้านห้วยน้ำเที่ยงไม่ว่าจะเป็นสนาม ฟุตบอลก็ดีสนามวอลเลย์บอลก็ดีสนามตะกร้อก็ดีคือมีความพร้อมนะครับถึงจะมีบุคลากรน้อยนะครับแต่มีความตั้งใจผมจะเชื่อมั่นคณะครูนะครับที่ทำงานมีความตั้งใจกันนะครับจะทำให้เด็กของพวกเรานะครับ เก่งขึ้นแล้วก็ได้ห่างไกลยาเสพติดในอนาคตสิ่งสำคัญ มากๆก็คือเรื่องยาเสพติดนะครับถ้าเรารณรงค์ยังไงก็ได้ให้เด็กเล่นกีฬาเข้าไว้มีความเชื่อมั่นว่าถ้ามีกีฬาไม่มียาเสพติดแน่นอนนะครับเราก็รู้ว่าสังคมเราทุกวันนี้มันแย่เรื่องยาเสพติดนะครับเราต้องช่วยกันนะครับช่วยกันผลักดัน นะครับมีอะไรนะครับจะให้ผมประสานต่อถึงลุงพลก็ประสานได้นะครับเราก็จะคุยกันว่าอยากได้อะไรอยากให้ช่วยอะไรนะครับ ถ้ามันทำได้บอกได้ทุกเรื่องนะครับแล้วก็ถ้าช่วยได้ก็จะช่วยทุกเรื่องถ้าไม่ได้เอาแค่เราทำกันไหวนะครับก็จะช่วยกันนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณท่านผอ.ครับขอบคุณครับ มอบเลยไหมครับ
เด็กๆพร้อมไหมครับพร้อมที่จะรับหรือยัง อ้าวรับครับ เด็กๆลุกขึ้นลุกแล้วเดินมาด้านหน้า ตัวเล็กๆอยู่ด้าน แถวแรกนะครับที่พอ4 5 6อยู่ ด้านหลังครับ แล้วก็ฟุตบอลอยู่ตรงกลาง เดินมาเลย
ป5 6ไปก่อนป5 6ไปก่อน ผู้ชายฝั่งนี้ครับมา
นะต่อไปก็จะเป็นการมอบนะคะ ส่งมอบนะเด็กนักเรียนก็มา ทุกระดับนะของชั้นนะคะ ก็เป็นภาพที่น่าประทับใจนะ FC นะก็ผู้ใหญ่ใจดีนะคะใจบุญนะคะที่ส่งมอบอุปกรณ์นะแล้วก็ป้านะคะลุงป้านะรวมทั้ง YouTube ด้วยนะคะก็ได้ทำการส่งมอบด้วยนะคะค่ะ จากคุณแม่นกน้อยนะคะ พิษณุโลกนะแล้วก็รวมทั้ง วอลเลย์บอลนี้จัดโดยนะคะ ป้าสวนผักนั่นเองนะคะ เด็กๆก็น่ารักมากเลยนะคะ ตอนนี้นะครูนะคุณครูนะคณะครูก็กำลังจัดระเบียบของเด็กนักเรียนอยู่นะเพื่อทำการส่งมอบนะคะให้กับ ทางเด็กๆนะคะเด็กๆก็คงจะเขาเรียกว่าได้มีทักษะการพัฒนาการเล่นกีฬาเพิ่มมากขึ้นนะคะค่ะจากคนที่เขาเรียกว่าถ้าอาจจะเรียนไม่เก่งนะแต่ว่าในเรื่องของด้านกีฬานี้ก็ไม่แพ้ใครนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะ ที่ทางโรงเรียนส่งเสริมให้เด็กๆได้มี การเล่นกีฬานะคะ ก็จะเป็นภาพของการจัดนะคะ นักเรียนนะคะเพื่อที่จะทำการส่งมอบนะ
ครับสวยงามแล้วครับ
เป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะคะ เป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะคะเนี่ย ว้าวภาพมุมกว้างสวยมากเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ